เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมจะโอ้ยไอ้เชี่ยก็นอนเลยเย็ดเป็ด เอ้ยติดเตาเผาติดเตาเผา โอเคครับก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเองนะครับ HAZEKY นะครับผมหรือว่าเจต้านั่นเอง <laughs> เฮียอะไร ตั้งชื่อเฮียอะไรตั้งชื่อว่าเจต้าโอ้โหโอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาลองเล่น ในแบบวินในแบบ วิน10ดูนะครับ ซอมบี้วิลเลเจอร์ก็เยอะดีนะ แต่ผมไม่มีแอปเปิลจะรักษามันฮะโอเค เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อนนะครับ โอ้ลื่นเลยไม่สาวน้อย โอเคนะครับผม ซึ่ง นะฮะ ลองเล่นดูนะว่าผมจะเล่นคล่องขนาดไหนเนาะ โอเคซึ่งผมได้เปลี่ยนทางลงใหม่แล้วนะฮะ ซึ่งไอทางลงตรงเนี้ยนะครับผมได้ไปลองวัดขนาดฟาร์มที่ผมจะทำดูแล้วนะครับแบบว่า ยังไง นะครับฟาร์มมันไม่ได้นะครับมันต้องเป็น กว้าง8x8นะฮะ ก็ประมาณนั้นเนาะ นะฮะซึ่งนี่ <laughs> ผมก็ได้มาทำทางขึ้นตรงนี้ดูดิป้ายเต็มเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยว ขอเลี้ยงของแป๊บหนึ่ง โอเคเห็ดทิ้งไป ไม่ต้องลงไม่ต้องเลี้ยงแม่งแล้วนะฮะ โอเคครับ นี่ฮะสปาวเรางอ ซึ่งนะฮะผมได้ลองวัดดูแล้วเราจะเอาเป็น8x8นะครับ หรือเปล่า ฮะผมว่าก็จะเอา8x8นั่นแหละเนาะ โอเคเดี๋ยว ทางนี้มีอะไรไหม ไม่มีฮะเดี๋ยวเราจะอุดเลยนะครับ cobblestone ก็ไม่มี ทิ้งแม่งเลยนะฮะก็ โอเคครับผมเอานี้อุดแม่งเลยนะฮะ ซึ่งนะฮะผม ได้ไปลองมาแล้วนะฮะซอมบี้ตก20บล็อกนะครับ ก็เลือดก็จะเหลือประมาณ 1.5 ไม่ 1.5 ก็ 0.5 นี่แหละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอเคโอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย โอเคลื่นละ โอเคครับ อ่ะ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวขอวางกล่องนะฮะ สบายใจแล้วนะครับผมเพราะว่า นะฮะ ผมอัดแบบอันนั้นได้แล้วอะแบบไหนอะ ยังไงวะ เนาะ นะครับ แบบ เกิน15นาทีอะครับผมอัดแบบนั้นได้แล้วก็ โอ้โห เป็นอะไรโคตรที่จะดีนะฮะ แบบว่าโคตรดีนะครับผม โอเค เก็บไว้ก่อน อยากใช้อะไรเราค่อยเข้ามาเอาแล้วกันทีหลังนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอจัดของก่อน ดาบมา ใช่นะฮะ มันก็บอก damage เหมือนกันนะฮะ ตัววิน10ตัวนี้นะครับ โอเค มีเนื้อแกะอยู่ชิ้นเดียวเอง <laughs> โอเคครับผมก็ขุดกันไปเลยนะฮะ ก็อย่างนี้แล้วนะฮะ อาจจะแบตจะหมดแล้วล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาต ชาร์จแบตก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอดู power bank ก่อน โอเค เฮีย แบตมาหมดเลยตอนนี้ เอา power bank ก็หมดอีก ชิบหายละ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ถ้าผมมีเวลาตัดต่อก็อาจจะตัดต่อช่วงนี้ออกไปนะครับ โอ้ย แบตเข้ายัง แบตไม่เข้าอีกเหรอ โอเคครับ แบตไม่เข้าเลย ชิปหาย เอ้า เย็ดเป็ด โอเคครับผม เดี๋ยวกูหันพัดลมออกแบบ โอเคครับ ตอนนี้แบตเข้าแล้วเรียบร้อยนะฮะ เอ้า ชิปหาย ไม่ต้องชาร์จกันแล้วอย่างเงี้ย ไอสัตว์เปลืองเวลาชิบหายเลย โอเคครับผมก็มานะฮะ ก็นับจากสปาวฮะ 1 2 แล้วก็มา 3 บล็อกนี้ฮะ ไป 4 เดี๋ยว 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะฮะ 5 6 7 8 นะฮะ โอเคครับ เพื่อความแน่ใจนะฮะ ก็ 1 2 3 เอ้ย เดี๋ยว 1 1 1 2 เอ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคฮะ ก็ขุดไปเหมือนกันฮะ ด้านนี้จะเป็น 3 นะฮะ ก็ 1 2 3 4 เจอกาเวลอีกแล้วนะฮะ เย็ดเป็ดกาเวลทำไมเยอะอย่างนี้วะเนี่ย โอเค นะฮะ โอเคครับ ง่ายขึ้นนิดนึงนะฮะ แบบ โอเคครับผมนะมานับกันใหม่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด บล็อกนี้บล็อกที่8นะ8นะฮะ โอเค นะครับผมเป็นบล็อกที่8แล้วก็ขุดเหมือนกันไปนะฮะ นี้เท่าไหร่ หนึ่งสอง สาม ไม่เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะ โอเค ซึ่ง ขอเอาน้ำไว้ข้างในก่อนแล้วกันนะครับผม โหเดี๋ยวเรา โอเคฮะเดี๋ยวขอ ลอกพื้นที่ห้องออกเลยนะครับผม แบตกูก็จะหมดละ ชิบหายนะฮะโอเค ครับผมคลิปนี้จะไม่มีสปีดอะไรเลยนะฮะ โอเคครับ ใช่เดี๋ยวนับนี้ก่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด แปดบล็อกนั้นนะโอเค รู้สึกว่าพื้นที่สปามันทำมาให้โคตรจะน้อยนะฮะ โอเคฮะ ต้องได้อุดแล้วก็ได้ขุดกันอีกเยอะเลยโอ้ไม่ โอ้กอดโอ้ยนะฮะโอเคมีเหล็กขุดเหล็ก มีเพชรขุดเพชรนะฮะ โอเคเดี๋ยว อุดก่อน โอเคครับขุดออกไปครับ ซึ่งพื้นนะครับแต่ผม จะขุดลงไป2บล็อกนะครับพื้น นะครับสำหรับพื้นก็ขุดลงไป2บล็อกพอนะครับ ส่วนหลังคานะฮะ หลังคาก็ขุดขึ้นไป2บล็อกนะครับ โอเค ซึ่งผมคิดแบบห้องอะไรไว้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคครับ ก็มา9นาทีแล้วเนาะ คลิปนี้จะอัพยาวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เอาเป็นว่าโคตรจะยาวเลยนะฮะ อัดแบบว่ายาวๆไปเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ไฟล์จะเล็กไฟล์จะใหญ่นะ โอเคนะครับ น่าจะประมาณ 40 นาทีได้นะครับ ประมาณนั้นนะ ถ้าทำแบบว่าทำเสร็จนะครับ ว่าแบต เจอกาเวลอีกแล้วล่ะ ขี้เกียจกาเวลนี่แหละฮะ มันทำให้การทำงานของเราช้านะฮะ ผมจะบางทีก็จะอัดแค่ 20 นาทีก่อนนะฮะ แล้วขอ ดูแบตหรือว่าดูอะไรก่อนนะครับ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์พวกกาเวลก่อนนะฮะ ขยะในเกม Minecraft เลยเนี่ย ถ้าไม่ต้องการฟินนี่ก็ถือว่าเป็นขยะเลยนะฮะ เจ้ากาเวลเนี่ย ว่าจะเอาไปตกแต่งก็ได้นะฮะ เอาไปตกแต่งเป็นทางเดินอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผม ก็ โอเค ได้ละ กาเวลอีกแล้วเหรอ โอเคฮะ นะฮะ ก็ ต้องลอกกันอย่างนี้ไปนะ โอ้โห กาเวลหมดแถวเลยแล้ววันเนี้ย ชิบหายละ กาเวลโคตรจะเยอะนะครับผม โอเค ไหนดูดิ หมดแถวนี้เลยล่ะ โอเคครับ ปักท็อตไว้ครับ เพื่อความง่าย ต่อการทำงานนะครับผม โอเค แหลกกันเลยทีเดียวนะฮะ กาเวลหล่น โอเค กาเวลเต็มตัวแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับ ก็ กินอาหารแป๊บ ซึ่ง กาเวลโคตรจะเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยว นะฮะ ซึ่ง เอ้า เดี๋ยว ยังไงวะเนี่ยครับ ยากชิบหาย เอ้า ชิบหายละ เอ้ย โอเคฮะ คราฟอย่างนี้แม่งเลย โอเคครับผม นะฮะ แล้วก็เราจะทำอะไร โอเค เราจะทำอะไรดี โอเคครับผม โอเค แล้วก็ทำ หนึ่ง สอง โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค พื้นที่ห้องมันให้มาเล็กนะฮะ มัน ยากต่อการทำงานชิบหาย <laughs> โอเค นะฮะ นี่เนาะ ไหนเนี่ย บล็อกนี้ใช่ไหม โอเค โอเคครับ ขุดกันต่อไปครับ ขุดกันรัวๆ ขุดกันยาวๆนะครับผม นะฮะ ดูแบตก่อน 10% นะครับ ใช่นะฮะ ห้องตกแต่งนะครับ ผมคิดไว้แล้วครับ ซึ่ง ผมคิดไว้แบบว่า เอ้ย ผมคิดไว้นะฮะ แบบว่ายังไง แบบว่ามันอาจจะ ดู หรูไปหน่อยเนาะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย ไม่ใช่ มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆห้องทานอาหารนะฮะ ห้องอันนี้ผมนะ ห้องอะไรวะ ห้องยืน AFK ซอมบี้เนี่ย นะฮะ แล้วมันก็ จะยังไง จะคล้ายๆห้องทานอาหารนะฮะ ที่ผมตกแต่งไว้นะฮะ ซึ่งผมได้คิดไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะ โอเค โอเคครับผม ขุดกันรัวๆครับ ขุดกันรัวๆ จังหวะนี้ก็ ใช่นะฮะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ถึงนาทีนี้นะครับผมก็ ชีตผมจะแจกไว้ด้านล่างนะฮะ โอเค ฮะ ไปช่วยผมนะหาหมู่บ้าน วิลเลจเจอร์หน่อยนะครับผม <laughs> ผมเดินเลาะหาตั้งหลายทีนะฮะ ตายเป็นสิบๆรอบนะ หลอดอาหารหมดนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้เอาของอะไรไปหรอกนะฮะ เดินเลาะหาดูมันก็ไม่เจอสักทีนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แล้วเนาะ อันนี้ดินนะ จะบอกนะว่า gravel อีกแล้วอะ โอ้โห gravel โคตรจะเยอะนะฮะ บอกเลยนะฮะ งานนี้ช้าเพราะ gravel นะครับ กระตุกเลย ขุด gravel นี่กระตุกเลยเนี่ย โอ้โห โคตรจะเยอะนะฮะ รู้สึกลื่นเนาะ เล่นใน BlockLauncher นะฮะ โอเค โอ้โห จะเยอะไปไหนนี้อะ gravel นะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอเคนะฮะ โอเค หล่นมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ gravel ของเรา โคตรจะเยอะนะฮะ ดินนี่ก็เยอะด้วยนะฮะ อ้าว ชิบหาย โอเค โอเคครับผม ขุดดินออกไป ตรงนี้ออกไป อ๋อ เยอะ เยอะ เยอะมากๆนะฮะ นะครับ โอ้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าแคสแป๊บนึงฮะ นั่งแคสแล้วรู้สึกเมื่อยหลัง โอ้โห ไม่ไหว นอนแป๊บ นะฮะ โอเค นะครับ ปั๊บ ปั๊บ ลงไปสิ โอเค ลงมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับผม โอ้ พังไปอีกหนึ่งอันแล้วนะฮะ ก็ นะครับ มันก็ยังไง แบบว่า ไอ้เหี้ย นะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ดงกาเวล ดงกาเวลนะฮะ เมื่อไหร่มันจะอัปเดตให้มี อะไรวะ ไป Ender Dragon นะฮะ จะได้ทำฟาร์มทองได้นะฮะ จะได้ทำฟาร์มทองได้นะครับ นับถูกป่าวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย ใช่เปล่าวะ โอเค ไม่เป็นไรอะ ขุดไปเลยครับ ขุดไปฝั่งนู้นก่อน โอเค รู้สึกว่าผมจะขุดเตลิดไปบล็อกนึงอะ ช่างมันเถอะครับ โอเคครับ ซึ่ง รู้สึก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับผม จะทำไมเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะขุดกัน แบบนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เลย โอเคครับ วันนี้รู้สึกว่าผม น่าจะได้อัพ2คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปแรก โอ้เย็ดเป็ดนะฮะ โอเค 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 แล้วก็ยังไงต่อนี้อ่ะ รู้สึกว่าเจองานใหญ่อีกแล้ว โอ้ย นะฮะ นั่งขุดกาเวล กันแบบนี้อีกแล้ว โอเคครับ โอเค โอเค โอเคฮะ ขุดกันรัวๆครับ ขุดกันรัวๆจังหวะนี้ รออะไรแล้วครับ นะครับ ปาบ ปาบ โอ้โห ก็เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว โอ้ย ชิบหายนะฮะ กว่าจะได้อย่างนี้ นะฮะ ไหนขอนับกัน ใช้8บล็อกเปล่าวะ 8คูณ8 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ในที่สุดก็ได้แล้วนะฮะ รูปร่าง 8คูณ8ของเรานะครับ นะฮะ ต่อไปเดี๋ยว ขออัด เอ้ย ขออุด ไม่ใช่ขออัด ขออุดตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเคครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ตรงข้างบนนี้ใช่ป่ะ โอเคครับ เอาชิบหายแล้วแบตเหลือ5แล้ว โอเคครับ ช่างมันครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เอาให้เสร็จก่อน อ๋อ ดาบแม่งเลยเนี่ยฮะ เออ อย่าแหลกดิ มันไม่ได้เชิงแหลกหรอกครับ มัน กระตุกกระตุกนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ ก็เพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะฮะ ถ้าแบตไม่หมดก็คงจะทำได้ยาวกว่านี้อีกนะฮะ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม หรือว่ากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค นะครับผมก็ นะฮะ ไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ความยาว 22 นาที ชิบหายกว่าจะได้นะฮะผม โอเค ไปละ จุบๆ ใช่ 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 เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะขุดให้มันเป็นห้อง แล้วก็อุดให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาวางวงจรน้ำกันนะครับ สำหรับคลิปหน้านะฮะ โอเคนะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ โอเค ไปแล้วครับผม